มีคลิปหนึ่งที่เขาบอกว่าอย่าคบกับคนที่มีปัญหาด้านการเงินผิดไหมถ้าผมคบผู้หญิงที่มีแต่รายจ่ายในครอบครัวเขา ฟังดีๆนะ เขามีปัญหาด้านการเงิน แต่เขาพึ่งพามึงไหม ถ้าเขามีปัญหาด้านการเงิน เขาจัดการได้เอง ไม่รบกวนมึง ผ่านวิกฤตไปได้ด้วยตัวเอง ทุกคนต้องผ่านวิกฤตด้านการเงินมึงเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมันลำบากมึง มันต้องมาพึ่งมึงเมื่อนั้นเลิก คนสภาพอะที่แม่งดูแลตัวเองยังไม่ได้ หา solution ของตัวเองไม่ได้เลย เอามาทำเหี้ยอะไรในชีวิต ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องรวยล้นฟ้าหรือต้องโน่นนี่นั่น มึงจัดการชีวิตมึงเองได้ไหม ในความหมายมันคือแบบนั้นหรือเปล่า อย่าตีความคำพูดคนอื่นผิดเกินไป พี่ก็ยังไม่ได้ฟังที่น้องเขาพูดนะ แต่ถ้าเป็นในความเข้าใจของพี่ นี่แหละ คืออย่าคบกับคนที่มีปัญหาด้านการเงิน วงเล็บ แล้วมาลำบากกู ไม่ใช่ว่าช่วยไม่ได้นะ ช่วยได้ แต่ดูแล้วมันน่าช่วยไหม อีกเรื่องหนึ่ง